อยู่ไทยเศรษฐกิจก็บ่ดีคือกันท้าว อ้ายรู้แนวใดว่าเศรษฐกิจไทยบ่ดีเนาะ ต้องลองมาเบิ่งเนาะ ลองมาเบิ่งบ้านเมืองเขาเนาะ ลองมาเบิ่งการพัฒนาเนาะ การก่อสร้างอิหยังต่างต่างเนาะ มาเบิ่งภาคอุตสาหกรรมเขาเนาะ มาเบิ่งโรงงานอยู่ประเทศไทยเนาะ อ้ายต้องมาเบิ่งเนาะ
มีหนุ่มลาวคนหนึ่งทำงานที่สมุทรปราการประเทศไทย พูดถึงเศรษฐกิจในประเทศไทย เนื่องจากว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐในสปป.ลาวนี่มาคอมเมนต์บอกว่าเศรษฐกิจไทยก็ไม่ได้ดีไปกว่าสปป.ลาวดอกนะครับแสดงว่าไม่เคยมาเมืองไทยนะครับสบายดีสวัสดีครับทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้เวลาหกโมงแลงครับพี่น้องทั้งเมืองไทยมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับทั้งบ้านผมยังเป็นอ่ายามแลงวันเสาร์นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องสิมาพูดถึงอ่าหนุ่มสปป.ลาวอ่าพูดถึงเศรษฐกิจในประเทศไทยอ่าหนุ่มลาวคนนี้นะครับทำงานที่ประเทศไทยนะครับที่สมุทรปราการนะครับอ่าน่าจะอ่าพูดในคลิปใน TikTok นะครับแล้วก็จะมีพวกอ่าหัวหน้าใหญ่ในสปป.ลาวนะครับหรือว่าพวกเจ้าหน้าที่รัฐในสปป.ลาวพวกคอมมิวนิสต์ลาวนี่แหละนะครับเขาออกมาคอมเมนต์นะครับอ่าทำตัวเหมือนเป็นผู้รู้อีกนะทำตัวเหมือนจะมาสอนเด็กนะครับบอกว่าประเทศไทยก็เศรษฐกิจไม่ดีเหมือนกันกับลาวนั่นแหละไม่ได้ต่างกันหรอกนะครับเขาบอกว่าอลองเอาเงินไทยนี่ไปเปรียบเทียบใส่เงินหยวนสิอ่าลองเอาเงินไทยไปเปรียบเทียบใส่เงินประเทศอื่นๆที่ครับที่มันมี value หรือว่ามันมีค่าแพงกว่าเงินไทยนะครับผมอยากจะตอบเหมือนกันนะว่าคนที่พูดนี้คือเคยมาประเทศไทยหรือเปล่าเคยมาเที่ยวเมืองไทยหรือเปล่านะครับรู้เกี่ยวกับประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนนะฮะก่อนที่จะออกมาคอมเมนต์ในลักษณะนี้นะครับการเปรียบเทียบในลักษณะนี้นะครับทำตัวเหมือนว่าจะมาสอนเด็กนะฮะแต่ที่ไหนได้นะครับไปฟังเด็กตอบนะครับว่าเด็กพูดถึงเศรษฐกิจในประเทศไทยยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองไปฟังก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับ
อยู่ไทยเศรษฐกิจก็บ่ดีคือกันท้าว อ้ายรู้แนวใดว่าเศรษฐกิจไทยบ่ดีเนาะ ต้องลองมาเบิ่งเนาะลองมาเบิ่งบ้านเมืองเขาเนาะลองมาเบิ่งการ พัฒนาเนาะการ ก่อสร้างอิหยังต่างๆเนาะมาเบิ่งภาคอุตสาหกรรมเขาเนาะมาเบิ่งโรงงานอยู่ประเทศไทยเนาะอ้ายต้องมาเบิ่งเนาะ จั่งสิรู้ว่า ประเทศไทยเศรษฐกิจดีหรือบ่ดีเนาะต้องลองมาเบิ่งเนาะเนี่ยอยู่สมุทรปราการนี่มีเป็นหมื่นๆพันๆโรงงานเนาะโรงงานผลิต สินค้าเนาะผลิตเกือบ สิครอบคลุมทุกอย่างเนาะของที่ใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่า อ่าอิหยังต่างๆเนาะที่มันจำเป็นต่อชีวิตคนเนาะแทบสิมีทุกอย่างเนาะอยู่ประเทศไทยเนาะที่เขาผลิตเนาะ แทบสิว่าผลิตได้ทุกอย่างเนาะ บ่ว่าแต่สิเป็นรถเนาะฐานการผลิตรถที่เอาไปขายอยู่ลาวเนาะ โตโยต้า มิตซูอิหยังต่างๆเนาะก็ผลิตอยู่ประเทศไทยเนาะก็คือโรงงานเขาก็คือหลายแห่งเนาะอยู่ประเทศไทยเขาเฮ็ดแทบสิได้ทุกอย่างเนาะบ่ว่าแต่สิเป็นภาคการเกษตรเขาก็ส่งออกเนาะภาคอุตสาหกรรม เขาก็ ใหญ่พอสมควรเนาะ ภาคท่องเที่ยวเขาก็ถือว่าอันดับต้นๆเนาะไปเบิ่งนักท่องเที่ยวเนาะไปเบิ่งอยู่สนามบินสุวรรณภูมิไหลเนาะก็คือแบบแทบสิแหย่กันเนาะ อยู่บ้านเขาน่ะเนาะถนนหนทางเขา ทั่วประเทศก็คือแทบสิแบบดีเบิดเนาะไปเบิ่งแถวภาคอีสานเนาะ ผ่านทุ่งไร่ทุ่งนาของเขาคือการก่อสร้างอิหยังของเขาต่างๆเนาะการพัฒนาคือแบบว่า มันดีแฮงเนาะเฮาเบิ่งจากวันนี้ก็ได้เนาะการจับจ่ายใช้สอยอยู่ไทยเนี่ยคือแบบว่าคึกคักคึกคื้นตลอดเนาะต้องมาเบิ่งเนาะต้องมาเบิ่งต้องมาใช้ชีวิตอยู่ไทยเบิ่งว่า เศรษฐกิจเขาดีส่ำใดเนาะถนนหนทางบ้านเมืองเขาต้องมาเบิ่งเนาะ จั่งสิรู้ว่าเศรษฐกิจเขาดีส่ำใดเนาะทุกอย่างอยู่ในประเทศไทยแทบว่า สิมีโรงงานผลิตใช้เองครบทุกอย่างเนาะบ่ต้องนำเข้าเนาะต้องลองมาเบิ่งเนาะ การจับจ่ายใช้สอยของเขาก็คือคึกคื้นหลายเนาะคึกคื้นไปเบิ่งโลดอยู่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไปเบิ่งอยู่ตลาดไปเบิ่งอยู่ อ่า ตามสถานที่ต่างๆเนาะการขยายตัวของเมืองการก่อสร้างอิหยังของเขายิ่งใหญ่อลังการเนาะต้องลองมาเบิ่งเนาะ อัตราการจ้างงานของเขาก็คือสูงเนาะคันซั้นเขาบ่สามารถ รับคนต่างลาวมาเฮ็ดงานหลายล้านคนเนาะอ้ายต้องลองมาเบิ่งเนาะแล้วค่าแรงเขาก็ สูงกว่าถ้าเทียบ หลายๆประเทศในอาเซียนเนาะค่าแรงอยู่ไทยก็คือสูงเนาะเริ่มต้นก็หมื่นสอง หมื่นห้า หมื่นแปดเนาะ สองหมื่นเนาะ อ้ายต้องลองมาเบิ่งเนาะถ้าเทียบใส่กับหลายๆประเทศรอบข้างข้างกันนี่ ประเทศไทยเขาก็ถือว่า อยู่ในอันดับต้นๆเด้เนาะ
นี่แหละครับพี่น้องครับ ตั้งใจจะมาคอมเมนต์เหมือนสอนเด็กนะครับ คิดว่าเด็กเนี่ยคือ ก็คือเด็กอยู่วันยังค่ำนะครับอาจจะไม่ฉลาด อาจจะไม่รู้อาจจะไม่มีข้อมูลอะไรประมาณนั้นนะครับ คือ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า ทำไมคน ในรัฐบาลลาวนะหมายถึงว่าข้าราชการหรือว่าฝ่ายพวกคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ยทำไมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรู้กันเนาะนะครับ เขาพูดถึงว่าเรื่องเศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ย มันไม่เหมือนกันกับลาวนะครับมันคนละเรื่องกันนะครับ อ่าคนละประเด็นนะครับ ที่เขากำลังพูดถึงประเทศไทยเนี่ยเอาเอาเงินไทยไปเปรียบเทียบใส่เงินประเทศอื่นนะครับ เงินไทยไม่ได้เฟ้อนะครับไม่ได้เฟ้อนะครับ คุณสังเกตไหม เศรษฐกิจไทยดีหรือไม่ดี ผมมาอยู่นี่นี่ครับจะเข้าสามปีแล้วนะครับสามปีปีนี้ผมมาอยู่นี่ ก่อนที่ผมจะมาผมอยู่ที่เมืองไทยนะครับอันนี้เอาเงินบาทไทยเนี่ยไปเปรียบเทียบใส่เงิน ยู เอส ดอลลาร์นะ ว่าเฟ้อหรือไม่เฟ้อเศรษฐกิจดีหรือไม่ดี เงินบาทไทยนะครับ เงิน ยู เอส หนึ่งร้อยเท่ากับ สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ผมอยู่เมืองไทยจนถึงปัจจุบันเนี่ย นะครับอันนี้คือพูดแบบว่าไม่ต้องไปพูดถึงเป็นสิบปีย้อนหลังหรอกครับ ในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเงินบาทไทยอยู่ในระดับ พอดีตลอดนะฮะช่วงหนึ่งเงินบาทไทยแข็งค่าขึ้นมา อ่านะครับ ได้ไม่ถึง สามพันสามร้อย ต่อร้อย ยู เอส ดอลลาร์ด้วยซ้ำ นะครับ เต็มที่ก็ประมาณ สามพันเอ็ดร้อย บางทีก็ สามพัน ด้วยซ้ำอันนี้คือเงินบาทในประเทศไทยนะ ในช่วงเวลาเอาสอง สองสามปีย้อนหลัง เปรียบเทียบใส่เงินกีบลาวสิ อันนี้คือเปรียบให้ฟังนะ อ่าเผื่อว่าจะได้มีสมองคิดนะครับเจ้าหน้าที่รัฐในสปป.ลาวก่อนที่จะมาคอมเมนต์อ้างตัวว่าเป็นผู้รู้จะมาสอนเด็กนะครับ สุดท้ายเด็กก็อธิบายให้ฟังนะฮะ ในช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเงิน กีบลาว หนึ่งพัน บาทเอาเอาง่ายๆคือเดี๋ยวไปเทียบใส่เงินบาทเดี๋ยวก็เคืองอีกนะครับอะไรก็เงินไทยอะไรก็เงินไทยเพราะว่าถ้าเอ่ยถึงเงินไทยเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐในลาวเขาไม่พอใจคือเขาไม่ชอบไงอะไรก็ไปอ้างใส่สยามอ้างใส่ไทยเขาไม่ยอมอยู่ใต้สยามไงครับเขาคิดว่าเขาเหนือกว่าไงนะครับ อ่าเทียบใส่เงิน ยู เอส ก็ได้นะครับอ่า สามปีย้อนหลังนะครับ หนึ่งร้อย ยู เอส เท่ากับเท่าไหร่ครับ ไม่ถึงสองล้านด้วยซ้ำ ไม่ถึงสองล้านกีบนะ ปีนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ผ่านมาแค่สามปี สองล้านกว่าสองล้านห้าเมื่อก่อนครับล้านหกล้านแปดตอนนี้สองล้านห้า อันนี้คือเขาเปรียบให้นะครับว่าเงินบาทไทยเศรษฐกิจไทยเนี่ย มันวัดกันอยู่ตรงนี้ เงิน ยู เอส เงินยูโรนะครับ สามสี่ ปีย้อนหลังเทียบใส่เงินไทยก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือเสถียรภาพเรื่องเศรษฐกิจนะครับ อย่างที่หนุ่มลาวคนนี้นะครับที่ทำงานที่สมุทรปราการ เขาก็ได้ออกมาตอบคอมเมนต์ชี้แจงนะครับว่า เศรษฐกิจในประเทศไทยไม่เหมือนลาวเขาบอกว่า มันไม่ได้เหมือนลาวมีโรงงานโรงงานอุตสาหกรรมเยอะแยะมากมายมีฐานผลิตเยอะแยะมากมาย มีคนงานไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านคน นะครับในประเทศไทย หางานก็ง่าย เยอะแยะถ้าไม่ขี้เกียจนะครับค่าแรงก็สูง นะครับไทยส่งออกสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นรถนะครับ เครื่องอะไหล่ต่างๆนะครับผลิตอยู่ในประเทศไทยเยอะแยะมากมาย นะครับ ที่ลาวใช้อยู่ทุกวันนี่ครับ เกินครึ่งสินค้าในประเทศลาวครับก็นำเข้ามาจากประเทศไทย นะครับแล้วบอกว่าเศรษฐกิจไทยไม่ได้ต่างกับลาวตรงไหนล่ะครับ ลาวนำเข้ามา <laughs> ลาวนำเข้ามากกว่าไทยนะครับลาวนำเข้าประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนำเข้า อ่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากประเทศไทยแล้วบอกว่าไม่ต่างกัน ถ้ามันไม่ต่างกันนะครับคนลาวคนเขมรคนพม่า ก็คงจะไม่มาทำงานที่ประเทศไทยหรอกนะครับ อ่าถ้าเศรษฐกิจไทยไม่ดีแย่โดยรวมนะครับโครงสร้างพื้นฐานประเทศไม่ดี คงจะไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวปีละ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคน นะครับ ผมว่าข้าราชการหรือว่าคอมมิวนิสต์คนนี้นะผมว่าไม่น่าจะเคยมาเที่ยวเมืองไทย นะครับน่าจะอยู่ในถ้ำอยู่ในกะโหลกกะลา นะครับ ไม่กล้ามาเหยียบแผ่นดินไทยมากกว่านะฮะ เพราะว่ามองไทยมองสยามเป็นศัตรูเป็น enemy อยู่วันยังค่ำไง ก็เลยไม่เห็นความเจริญ เวลาเห็นคนลาว อ่าใครก็แล้วแต่ที่พูดถึงประเทศไทยในในด้านดี ในสิ่งที่ดีนะครับอ่า รับไม่ได้นะครับอืมไทยจะเหนือกว่าลาวไม่ได้ ไทยจะดีไปกว่าลาวไม่ได้ นะครับเห็นไหม มีแต่ข้าราชการนะที่ไปคอมเมนต์นะครับตาม TikTok ตาม Facebook เวลาเห็นคนลาวใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยบางทีผมก็มองเหมือนอิจฉาคนลาวด้วยกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับที่เขามาอยู่อาศัยอยู่ในที่ที่มันเจริญกว่าในสปปลาวอิจฉาเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะบางทีนะ มันทำให้มีความคิด มีปมด้อยนะครับกระตุ้นความรู้สึกนะครับถึงดิ้นแล้วอยู่ไม่เป็นสุขนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ อ่าพวกผู้ใหญ่ในสปปลาวนะฮะ ผมว่านะครับไม่ต้องไปถึงไกลหรอกครับ ถ้าไม่เคยเห็นความเจริญนะครับไม่ต้องไปถึงอเมริกาไม่ต้องไปถึงแคนาดาไม่ต้องไปออสเตรเลียหรอกครับไปกรุงเทพมหานครก็ได้ นะครับ เพราะว่าในประเทศนะครับในอาเซียนหรือในเอเชียเนี่ยกรุงเทพมหานครก็ติดอันดับนะ นะครับติดอันดับเป็นเมืองหลวงที่เจริญแล้วก็มีมี มีมีประชากรหนาแน่นนะครับเศรษฐกิจดีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเยอะนะ อยากเห็นความเจริญนะครับไม่ต้องไปถึงยุโรปอเมริกาครับไทยแลนด์ครับ อ่าเชิญนะครับพวกคอมมิวนิสต์ทั้งหลาย พวกเก่าพวกเฒ่าล้านปีนะครับ สมองไม่พัฒนา ล้าหลังนะครับ ขึ้นชื่อว่าลาวแดงนะครับ ดักดานอยู่อย่างนั้นแหละทั้งปีทั้งชาตินะครับ ไม่มีทางที่จะเห็นแสงสว่างกับเขา นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ พี่น้องผู้ใดที่เข้ามาชมย้อนหลังกับฝากคอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้อง ฝากกดแชร์นำสบายดี สวัสดีครับ